สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี อี Channel ค่ะ วันนี้อีทพาทุกท่านมาทำลาบเหนือนะคะ ลาบ ลาบสูตรเหนือนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีคือ นี่ค่ะ หมูบดนะคะ แล้วก็มีกระเทียมหอมแดงค่ะ แล้วนี่ค่ะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ทีเด็ดของเราคือนี่ค่ะ คือมะแขวนนะคะ เป็นเครื่องเทศนะคะ นี่ค่ะ มะแขวนนี้มันก็จะอยู่ในน้ำพริกในนี้แล้วนะคะ พอดีอีซื้อสำเร็จมาค่ะ มันจะมีไอตัวนี้อยู่ในอยู่ในน้ำพริกของเราด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปในทำกันในครัวเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็โขลกกระเทียมไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ กระเทียมของเราก็โขลกได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็มาปอกหอมแดงเลยค่ะ แล้วก็หั่นค่ะ เอาละค่ะ แล้วมาหั่นเลยค่ะ หั่นเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอุ่นแล้วก็นำหมูอะค่ะ มาคลุกเคล้ากับน้ำพริกก่อนนะคะ ใส่น้ำพริกสำเร็จลงไปเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย นี่ค่ะ คลุกลงไปเลย คลุกให้มันเข้ากันค่ะ คลุกแบบดิบๆก่อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะนิดนึง โอเคแล้วค่ะ อ่า คลุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเจียว นี่ค่ะ กระเทียมกับหอมแดงนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ น้ำมันเดือดแล้วเราใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ เจียวให้สุกนะคะ ให้หอมเลย กระเทียมนะคะ ตักหอมแดงขึ้นเลยค่ะ ตักหอมแดงขึ้นก่อน ต่อไปก็เจียวกระเทียมเลยค่ะ เราก็จะมาคั่วลาบให้มันสุกเลยนะคะ น้ำมันที่ที่เราเจียวหอมกระเทียมค่ะ จะเทน้ำมันออกนิดนึงนะคะ เอาหมูที่เราคลุกไว้ คั่วลงไปเลย คั่วให้สุกนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว ใส่กระเทียมกับหอมแดงที่เราเจียวเจียวไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อด้วยผักนะคะ ต้นหอมสะระแหน่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ลาบหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูสูตรเหนือค่ะ ใส่พริกลาบเหนือนะคะ ใส่มะแขวนนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อี อี Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ